ครับ
รับยำอะไรดีคะ
พี่ดูตรงนู้นก็ได้นะครับ
อะไรเป็น signature ครับ
แม่ค้าค่ะ
<laughs>
คนไม่ได้มาหายำมาต้องมาหาแม่ค้าก่อนเพื่อนถูกไหม
พี่ดูตรงนู้นก็ได้นะครับ
ครับได้
<laughs> หมึกไข่ยำแซ่บค่ะ
สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
เปิดกล้องด้วยเมนูแรกเลยนะครับ
อ๋อมัน ลูกไข่แข็งอร่อยอ่ะตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
ใช่แม่ค้าร้านนี้ชอบของใหญ่
อันนี้อย่างเงี้ยครับอย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ทะเลชุดนี้200 บาทค่ะปูม้ากุ้งสดหอยแครง
แต่ว่าจะใส่กล่องใหญ่เป็นแบบชุดใหญ่อะครับ
ค่ะข้าวโพดมะม่วงแล้วแต่ลูกค้าเลย
อ๋อ ผมไม่เอาปูม้าผมเอาเฉพาะกุ้งสดกับหอยแครง
150 100เอา120 บาท 150 โอเคเดี๋ยวจัดพิเศษให้
ผมเอา 200
ปลาร้าไหมคะ รับน้ำจ้าโอเค
ปลาร้าครับ
ทำแบบสามรสไปก่อน
พี่ก็เอาสามรสอะ
กาแฟเอ้ยไม่ใช่กาแฟว่าปลาร้าสามรสนะคะจ้าโอเค แต่ไม่เผ็ดมากเนาะกลาง
ฟิล ตาให้ฟิล
ผมโอนตังได้ไหมได้นะครับ
ๆได้ค่ะ โอนให้เต็มบัญชีเจก็ได้นะ <laughs> บัญชีเจรับไหว
ช้าหน่อยครับ
เลยค่ะปูม้ากุ้งสดหอยแครงจ้า200 บาทจ้า
เยอะมาก
แล้วหนูคิดดูว่ากุ้งกับหอยอ่ะ200จะเยอะขนาดไหน
ใช่
<laughs> เดี๋ยวสั่งกับพี่หนึ่งเลยก็ได้ลูกไม่ต้องไอ้นี่ต้องเขียน
เมนูต่อไปนะครับ
ปลาร้าได้นะคะ ปลาร้าไหมคะ
คิดก่อน
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ <laughs> คนกินคนกิน
อ๋อ ได้ครับได้
ได้นะ
อันนี้นี่เขานั่งกินอะไรได้หรือเปล่าครับ
ได้ค่ะได้ค่ะไม่มีใครจับค่ะ
โอ้เราไม่มี เราไม่มีผ้า เสื้อเนาะ
<laughs> ปกติเขาจะนั่งกันตรงไอ้
ขอบหาดด้านบนนะคะขึ้นไปด้านบนอ่ะมันจะมีขอบปูนให้นั่งได้
นั่นนะครับ เขาจะทำที่ไว้คนนั่งอะครับ แล้วก็ข้างบน
มันจะทำเป็นพื้นที่ให้นั่งได้ลูกเห็นไหมที่เขานั่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหม
ข้างบนก็นั่งได้ ข้างบนก็มีโต๊ะให้นั่งครับ
อ๋อข้างบนเป็นโต๊ะให้นั่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นโต๊ะนะครับ นั่งเขาทำให้
เป็นขอบปูนนี่แหละเขาทำเป็นโต๊ะเหมือนขอบปูนให้
ครับ เป็นโต๊ะให้นั่งใช่
ทีนี้ไข่ หนูมองไงเป็นไข่ปลอมมาลูกเจ๊จะมีเวลามานั่งยัดให้ไหมล่ะลูกขา เจ๊ไม่มีเวลาขนาดนั้นแหละตัวขนาดนี้มานั่งยัดไข่
เอาได้เอา
มันไม่ใช่ยัดง่ายๆนะไข่อะ
แล้วปกติเขาใช้อะไรยัดอะพี่
พี่ก็ไม่รู้เพราะไม่เคยยัด
<laughs>
แม่ค้าปลอมแต่ของจริงหมดนะคะ
นี่
เผ็ดมากเผ็ดน้อยครับ
พอดีครับ
พอดีกลางๆเนาะ สามรสหรือว่า
เอาที่อร่อยอะครับ
คือ ไม่ปกติหนูทานรสชาติปลาร้าดั้งเดิมหรือออกสามรสแบบสมัยใหม่แบบเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
โอเคต้องถามอย่างนี้แหละเพราะว่าดั้งเดิมมันจะออกเปรี้ยวเค็มของเราเค็มจะกินไม่ได้เพราะหอยมันเค็มนำตัวหอยเองนะ สวัสดีค่ะรับยำอะไรดีคะ เดี๋ยวพี่หนึ่งรบกวนให้
เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันตรงนู้นก็ได้
เราไม่ได้เอาเสือมาใช่ไหม
ไม่ได้หยิบขึ้นมั้ง พี่หนึ่งรบกวนให้ชิมน้ำยำนิดหนึ่งนะคะลูก มันให้ชิมไข่ไปด้วยเลย ได้อรรถรสในตัวพอ
แล้วฟิลไปไหนนะให้มันจะให้อยู่เลย
ได้ครับ
ไข่มันหนึบหนึบหนึบอย่างที่พี่บอกใช่ไหมไม่มีกลิ่นเลย
มันคือไข่อะไรนะครับ
ไข่ปลาเซียวค่ะที่รีวิวนั่นนะคะ
เออ
<laughs>
อะไรที่เราไม่เคยกินเราก็ต้อง
ลองค่ะลองให้หมดลูก
ผมขอเลยนะ
นี่ค่ะ
ผมขอรูปนี้หน่อย
ได้ค่ะ เอฟไข่ปลาหอยแครงกุ้งสดพิเศษจ้า300
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บาทค่ะ กล่องสามารถเก็บกลับไปใช้ได้นะลูก
กล่องนี้เว็บได้ไหมครับ
อร่อย
ใส่ความร้อนได้เวฟได้ มากี่ขี่ก็ไปโอ้โหไข่เหมือนสวยมากเลย แต่ว่ารสชาตินี่ไม่ได้เลยนะเลี่ยน ของเราบ้านเราไม่มีปลอมหรอก
อันนี้เรียกว่า
จากหอยค่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
จริงๆตัวมันก็ประมาณ ค่อนฝ่ามือพี่หนึ่งนี่แหละเวลานึ่งแล้วมันเหลือตัวนิดเดียวแหละ เพราะมันต้องนึ่งให้ไข่มันแข็งไง เรื่องไข่นี่แหละเจ๊ ไม่เคยพอ อันนี้ก็มีวันนี้ได้ทีวันศุกร์เลยนะเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก มะนาวแหง่เลยฮัลโหล
วันนี้ไหลบัวแม่ค้าไม่มีมานะครับ FC จะถามว่าทำไมไม่ใส่ไหลบัวนะครับวันนี้
ยังไม่พออีกเหรอ <laughs> ยังไม่พออีกเหรอยังไม่หยุดอีก <laughs> ยังไม่หยุดอีก สั่งไปสั่งมาล้นกระปุก
ข้าวโพดนี่เราต้องเลือกไหมพี่เรามีวิธีเลือก
ที่ ก็มีวิธีคือเมสอย่างเดียวให้มันฝักมันเต็มเสมอกันและให้มีสีอ่อนๆนิดนึง ไม่ให้มันเข้มมันจะดูแก่ แต่ปกติตอนนี้พี่หนึ่งอาจจะให้ที่ร้านเลือกให้พี่เลย ว่า คือโอ้โหหลายอย่างแค่นั่งเลือกกุ้งพี่ก็เกือบชั่วโมงแล้วแหละซื้อกุ้งเนี่ยนานที่สุดเพราะพี่หนึ่งคัดตัวไง
เพราะเขารู้เราใช้ไซส์ไหนเนาะ รู้แล้ว
เพราะกุ้งอ่ะเราจะใช้30ตัวโลมันต้องไปยืนนั่งคัดไง พี่หนึ่งต้องนั่งคัดไซส์มัน
ขอเลขบัญชี
จ้า
พี่เอาช้อนไหมคะ
เอาครับ
จ้าลูก
สองชุดครับ
เมนูต่อไปครับ
หมึกไข่แซลมอนไข่ปลากุ้งสดค่ะ350 บาทค่ะ ไปตอนไหนรู้ไหมกุ้งอ่ะมันต้องมาดึงขี้ออกอ่ะ ทำก็ช้าด้วยอย่างที่สุดคือกุ้งนี่แหละช้าสุดกับเพื่อนแล้ว
เมนูต่อไปนะครับ
350
ใช่ค่ะลูก บางวันได้มาตัวใหญ่เลยแบบ จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
จ้า เผ็ดกลางเผ็ดแซ่บ เปรี้ยวหวานหรือสามรสสามรสใช่ไหม อ้าวลืมไปเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ไปเลย โทษที sorry
อันนี้ก็คงจะเสร็จกับฟิลสินะ
ไม่เสร็จหรอกเดี๋ยวฉันก็มีคนกิน
<laughs>
<laughs> เพราะใส่พริกไปอย่างเงี้ยมันไม่กินหรอก
กินแม่
กินแม่
ปวดท้องเดี๋ยวก็เข้าห้องน้ำอีกค่ะทานข้าวเถอะค่ะ
กินของข้าวกัน
ทำไมบ้านโน้นไม่มีเงินทอนนะ แกงแซว ข้าวโพดกับมะม่วงใช่ไหมลูก เผ็ดกลางนะไม่หลา แหมไวจริงๆเลย
ไม่มีทอนค่ะ โทษนะพี่เดียวมีคนให้แบงค์พันมาสองคน
อะไร ขายของทุกวันเราหยุดตั้ง2 วันอะไรไม่มีเงินทอนเนี่ยทำอย่างนี้ได้ไง
ขายอาทิตย์นึงขายแค่2 วันเองไง
<laughs>
หยุดไปฟรีขายแค่สอง ตอนเนี้ย
นี่แบบ ลมก็แรงแรงนี่ยังเบานะตอนแรกสาดขึ้นมาเลยอะน้ำ ข้าวโพดมะม่วง ไข่แดงเค็ม ข้าวไข่เจียวที่บ้านไม่อร่อยแม่ทำไม่อร่อย จ้า130เอาช้อนไหมคะลูก ได้เวลามา
เมนูต่อไปนะคะ
เอายำใส่เลย โคตรยำกิน
เผ็ดกลางๆหรือเผ็ดน้อย
หมวยกินด้วย
เผ็ดกลางๆ
กุ้ง หมึกไข่
เราจะคนสวย
เอากุ้งหมึกไข่แล้วก็ไอ้นี่แหละ
กุ้งหมึกไข่ไข่ปลา
ค่ะ
กุ้งสุกนะกุ้งสุกหมึกไข่ไข่ปลา
ไหนทำสีผมสวยนะ นี่สักหน่อย สะบัดบ๊อบสักหน่อย
สีเหมือนการ์ตูนน่ะ
เออ
มันก็ตัวญี่ปุ่นอ่ะมันว่า
ไม่จริงๆเอาสีเทาหมดแต่มันออกมาสีนี้
ไวไปนะ
ไวมากเลยไหมคะ
เออทำไว
ปูม้าหอยแครงเท่าไหร่คะ
ปูม้าหอยแครง150จ้า เคยกินบ่อยแล้วยังจำไม่ได้
นี่ลาบหมึก
แล้วก็ลาบหมึกไข่ ของใครอ่ะ
แม่ อันนี้ปูม้าหอยแครงของแม่แล้ว
แล้วลาบหมึกไข่ของลูก
ของแม่ของลูก
เอาปูม้าหอยแครงอย่างเดียว
จ้า ทันนะ ทันค่ะ
ถึงลูกไปเลย
เอายำอะไรดี
หอยแครงมะม่วง
หอยแครงมะม่วงปลาร้าไหมคะ
ลาไหมไม่ลา
ไม่ลานะ อันนี้กุ้งสุกหมึกไข่ไข่ปลา โพดม่วงใช่ไหมโพดม่วงใช่ไหมหรือข้าวโพดอย่างเดียว โพดม่วง แป๊บนะจ๊ะคนสวย ทะเลาะกันเหรอ ไข่แน่น โดดอีกยังไม่ตาย
ไม่ตาย
ยังไม่ตาย
สะใจไปจ้า
ไม่ต้องเผ็ดนะ
ก็เผ็ดได้แต่ไม่มาก
เหมือนเดิมแหละกลางๆอ่ะ
กลางๆ
ปลาร้าเปรี้ยวหวานเหมือนเดิมปลาร้าเปรี้ยวหวานนะ
เพราะว่าหมวยกิน จ้ะ ครบรสอะครบรส จัดหนักจัดเต็ม โอ้ยไข่ปูก็น่ากิน
อย่า เดี๋ยวถ้าไม่หมดแล้วก็มาบ่น
เดี๋ยวไปเช็คความดันเลยนะกินเสร็จอะ
อ๋อซื้อมาเพื่อต่อสเล้งใช่ไหมเนี่ย พ่วงไม่ไหวแล้ว
เออใช่นุ้ยซื้อ
มันเต็ม ลูกก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่แม่ใหญ่กว่าลูกเยอะ
นั่นแหละ ซื้อรถ ใหม่ต่อสเล้ง
<laughs> เริ่มแน่นขึ้นแน่นขึ้นแม่กับลูก
65,000 ทั้งหมดเลยทั้งหมดรถเครื่อง
สเล้งอย่างเดียวอ่ะ18,000เกือบ20,000แหละรวมนะแต่นี้ยุ้ยซื้อข้างๆซื้อไอ้นี่มา
มันอันนี้รถเก่าของแม่
เออ
อันเดี๋ยวรถใหม่
อ๋อ
กำลังทำอยู่ค่ะ
ต
ได้วันอาทิตย์
ตะมนน่ะตะมนทำเหรอ
ไม่ใช่ให้กับให้หลาน
อ๋อ อ๋อ
ถูกลงมากว่า5,000
พี่ขอหน่อย ครับ
250จ้ะที่รัก อันนี้เป็นเหลาใช่ไหมไม่เอาข้าวโพดเหรอนิดเดียว
อันนี้เดียว เราคืออะไรอ่ะ
ก็คือใส่แต่ผักในเหลาอ่ะก๋วยเตี๋ยวไม่เอาเส้นอ่ะ นึกออกไหมล่ะ
เอาแต่เนื้อ
เน้นเนื้อไม่เน้นเส้น
โคตรนิดมะม่วงหน่อยนะ
พูดง่ายไม่เอาข้าวโพดเยอะมะม่วงนิดเดียวแม่กินเองใช่ไหมเนี้ย กระเด็นไปละ ปูเป็นอะไรวันนี้ เผ็ดกลางๆ
จ้ะ
ปลาร้าเปล่า
ไม่รู้ดิไม่เคยใส่อร่อยเหรอ
ไม่เอาปกตินะ
ใส่แล้วมันอร่อยเหรอ ไม่เอาดีกว่า
ปกติทานไหมอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาไม่ทานไง
กินปลาร้าน่ะแต่
ลองไหมล่ะ
อาทิตย์นึงอ่ะลองดู
อร่อยนะ
เอา เดี๋ยวจะเอากลิ่นไปก่อนใส่นิดเดียว
ไม่ถ้าเขากินได้อ่ะคือเขาก็กินได้แหละแต่เราทำสามรสให้เขาแค่นั้นแหละให้มันเป็นปลาร้าสามรสเหมือนเดิมอ่ะ
มันต้องลอง
ใช่ว่ายำใส่ปลาร้าแล้วมันเป็นยังไงแต่รับรองว่าอร่อย มันก็เปลี่ยนสไตล์ไปนิดนึงแค่นั้นเอง
แล้ว
พอเห็นไข่แล้วมันน่ากินใช่ไหม <laughs> นี่หมูยออันนั้นไข่แมงดาค่ะ
อ๋อมีหมูยอด้วยเหรอ
ก็ได้นะมันก็อยู่ที่เราชอบทานแบบไหนแต่ใส่
มีจ้ะ
ป่าถ้ามีหมูยอเกิดปัญหาน่าจะกินไม่ได้
รวมๆกันลูกค้าก็ทานแบบได้หลายอย่าง
ถ้าเป็นหอยแครงกับไข่แมงดานี่รวม
200 บาท
นี่ของวันพีชเขา
สวัสดีค่ะยำอะไรดีจ๊ะ จ้าใส่ข้าวโพดหรือมะม่วงคะ ข้าวโพดปลาร้าไหมคะ ไม่เอาน้ำปลาร้านะ กุ้งสดผลไม้รวมไม่ล้าเผ็ดกลาง โอเค แม่ค้าเติมน้ำปลาอย่างเนาะ พี่แอบใส่น้ำปลายัง ชิมก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์เดี๋ยวแม่อร่อย ไม่รู้ว่าใส่น้ำปลายังมัวแต่ขยับถาด ได้แล้ว วันนี้องุ่นกรอบมาก ทางนะคะ เผ็ดไม่เผ็ด อ้าวหายไปไหนชวนคุย เออไม่ได้มองเลยเดินหนีไปแล้ว ยังคิดว่ายืนอยู่ข้างหลังใช่ไหม ก็เห็นยืนมองมองอยู่หายไปตั้งงั้นน่ะเผ็ดกลางๆแล้วกัน เผ็ดเพิ่มอีกนิดนึงนะโอเค เป็นยำ แซลมอนข้าวโพดสวัสดีค่ะยำอะไรดีจ๊ะ ได้หมดได้หมดเอาไง หมายถึงผลไม้นะโอเค ได้หมดสดชื่น เพราะมันก็ได้หลากหลายอะเนาะนู่นนี่นั่น ของหนูเอาอะไรจ้ะลูก
เอาไข่เยอะมา
ไข่เยอะมาไม่มีช่วงนี้พี่หนึ่งไม่ได้เอามาเลย แต่ฝนตกๆนี่แหละมันออกช้ามันเปลือกมันไอ้นี่ง่าย
เออมันชอบแตก
เปลือกมันชอบแตกแล้วมันก็กินเองตลอดความดันจะขึ้นกับไข่นี่แหละ กุ้งสุกไหม
หมูยอ
หมูยอ หมูยอของพี่หนึ่งอร่อยนะ การันตี แซลมอนอร่อยนะนี่ไง จากที่พี่ไม่กินจนทุกวันนี้แซลมอนอย่างเดียวแล้ว แซลมอนอย่างเดียวไม่เอากุ้งสดปกติกุ้งสด เปลี่ยนข้ามขั้นนะมีระดับหนึ่ง <laughs> เปลี่ยนจาก step กุ้งเป็นแซลมอนแทน แล้วก็มีหมึกไข่มีหอยแครงลูก
เอาหมูยอก็ได้
ได้โอเค สักครู่นะใส่ข้าวโพดเหรอลูก
มะม่วงข้าวโพด
มะม่วงข้าวโพดปลาร้าไหม ถ้ามีไหลบัวจะบอกให้ใส่ไหลบัวแล้ว <laughs> มันอร่อยแต่ตอนนี้มันไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ขาดตลาดแป๊บนึง ไม่แป๊บละ2 อาทิตย์3 อาทิตย์ได้รอน้ำลงก่อนช่วงนี้น้ำมันท่วมมันลึกไงหาไม่ได้แล้วราคามันสูงจัด ก็เลยต้องงดไหลบัวไปก่อน นี่เลยค่ะน่าทานไหมคะแซลมอนผลไม้รวมแซ่บๆนัวๆ ช้อน2ชุด ช้อน อร่อยนะไม่ได้อวยนะแต่ลูกค้ากินแล้วติด
เมนูต่อไปนะครับ
ยิ่งใส่กับไหลบัวด้วยนะ
นี่ขนาดไม่ได้อวยนะ
พูดให้อยากพูดให้อยาก แต่มันไม่มีไหลบัวสิ กินก้นม่วงไปก่อนเนาะ ปลาร้าได้อันนี้ นี่เลยค่ะ เผ็ดกลางๆ ปลาร้า3 รสหรือว่า
เอาสามรส
โอเค นี่กินแบบยุคใหม่นะถ้าเป็นยุคเก่าก็ต้องเปรี้ยวเค็ม ยุคแบบดั้งเดิมนะบอกปลาร้าดั้งเดิม ข้าวโพดฝักใหญ่มาก ไม่เอาหอม อย่างอื่นได้นะลูกแครอทผักเขียว สวัสดีค่ะ รับยำอะไรดีคะ ดูวัตถุดิบก่อนได้นะคะ หอยตัวใหญ่น่ากิน ช่วงนี้หอยตัวใหญ่ๆ เผ็ดน้อยปลาร้าได้3 รสนะคะ ข้าวโพด นี่เลยค่ะ ข้าวโพดฝักเป็นเหลืองเปิด จ้า เริ่มเลย นี่เลยค่ะหอยแครงนะคะ80 บาทค่ะ สวัสดีค่ะ มันจะได้ไม่เปรี้ยวมะม่วงอย่างเดียวมะม่วงอย่างนี้มันเผ็ดมากเกิน จ้าเดี๋ยวพี่หนึ่งมีเป็นกระปุกให้เลยค่ะลูก อุ้ยช้อนอันนั้นไปไหนอ่ะ ช้อนตัก ไข่ปลามันยังเม็ดเยอะไงไข่ปูนี่แบบดูยากมาก
อันนี้สามไข่นะครับ
เผ็ดกลางๆนะคะ
อันนี้เป็นยำสามไข่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ของร้านอีกทีนึง
ไข่ปลาไข่ปูแล้วไข่แมงดานะครับเป็นยำสามไข่นะครับ
เคย ดูใน
YouTube เหรอคะ ติดตามอยู่ไหมคะ
ไม่ได้ติดตามแต่เคยเห็นแต่จำไม่ได้แต่พอเห็น
ตอนนี้ฝากติดตามช่องพี่หนึ่งเลยพี่หนึ่งมีช่องเอง
แต่ว่าพอเห็นเงาะใช่ไหมครับ
เคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
แต่ว่าเห็นเงาะจำได้
ตอนนี้ฝากติดตามนิดนึงเพราะพี่หนึ่งมีช่องตัวเองด้วยตอนนี้เป็นช่องของทางร้านค่ะเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก Channel ค่ะลูก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ Subscribe <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ อุตส่าห์จำได้ก็ดีใจแล้ว ก็มะม่วงนะคะ เมื่อก่อนนะอาจจะแบบไม่ได้ใหญ่โตขนาดนี้นะกล่องตอนนี้พี่หนึ่งจัดให้เต็มเลยเพราะมันได้ทานง่าย
อืม
เป็นไงโอเคไหมคะหน้าตา
เบิ้ลขอหน่อยเบิ้ลขอหน่อย
ช้อนกี่ชุดคะ3 ชุดนะ
ครับ
คิดว่าพอไหม3 คนได้อยู่ <laughs> จากมองกล่องแล้วได้อยู่โอเค
สวยมาก
มาจากไหนคะเนี่ย
สระบุรีค่ะ
อุ้ย เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายคะ <laughs> พี่หนึ่งเคยไปเที่ยวตลาดนัดหนองแค
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
เพราะว่าก่อนอยู่รังสิตไงพี่หนึ่งขายของอยู่รังสิตยังขับแบบนะแม่ค้าแจกให้ ต้องเลือกให้ตัวเท่าๆกันด้วยวิธีการเลือกกุ้งของหนูว่านั่งนานที่สุดแหละเช้ามาเนี่ย ไปถึงก็แม่ค้าจะส่งเก้าอี้ให้นั่งหน้าร้าน
โต๊ะประจำตำแหน่ง
ไปทุกวันนะแม่ค้าจะส่งเก้าอี้ ให้นั่งเลยเจ๊เลือกตามใจชอบ สวัสดีค่ะสอบถามก่อนได้นะคะ เลือกอะไรดีคะมีทั้งสุกทั้งสดนะคะ รับยำอะไรดีคะ
ยำอันนี้ยำผลไม้ใช่ไหมครับ
ผลไม้ไข่แดงเค็ม องุ่นอร่อย <laughs> ใส่เยอะเลย
มีแถมให้ด้วย
ใช่อร่อยอร่อย 70 บาทค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเจ๊หนึ่งต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ได้สั่งหิ้วยำและไว้ใจในร้านรสชาติของร้านเรานะคะ ไว้ใจเจ๊หนึ่งให้ทำส่งไปในรอบที่ 6 นะคะ และเราก็มีข่าวดีว่าเราเปิดรอบที่ 7 ต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊หนึ่งจะรีบทำเมนูส่งไปให้ล่าสุดสรุปเมนูให้สั้นๆ ให้ลูกค้าได้ใจความและสั่งได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ ต้องขออภัยสำหรับลูกค้าที่สั่งในงวดนี้ไม่ทันสามารถสั่งในรอบที่ 7 ได้เลยนะคะ คุณนุชจะได้สรุปบิลเร็ว แต่เราก็มาแค่ 1 เดือนเดือนละครั้งนะคะ เราจะจำกัดชุดอยู่ที่ประมาณ 130 ชุดเท่านั้น เพื่อที่เราจะได้ดูแลการทำวัตถุดิบและต่างๆ ในการยำให้ดีมากขึ้นนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้เจ๊หนึ่งขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า